สวัสดีค่ะ ชื่อนาธาวจนะถาวรชัยค่ะ ผูกพันตัวอยู่ในคริสตจักรฮิมหาดใหญ่ค่ะ ก็เติบโตอยู่ในครอบครัวคริสเตียน แล้วก็ได้มีประสบการณ์และเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น ผ่านการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ จนวันหนึ่งก็ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซู และตัดสินใจมอบชีวิตให้กับพระเยซูค่ะ โดยวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่นะคะได้มีโอกาสมา ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนผ่านจากช่วงวัยเรียนสู่ช่วงการทำงานค่ะ โดยขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วง หก ปีที่ผ่านมาในชีวิตนักศึกษาแพทย์นะคะ ที่ก็ผ่านมาสำเร็จได้โดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ ค่ะ โดยหลังจากจบ หก ปีแล้วเนี่ยก็จะมีเส้นทางให้เลือกหลายแบบ เช่นจะใช้ทุนที่โรงพยาบาลชุมชน หรือว่าจะตามโรงพยาบาลศูนย์ตามจังหวัดต่างๆ หรือว่าจะเรียนต่อก็ได้ โดยตอนนั้นเองเนี่ยนะคะก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงค่ะ แต่สิ่งที่เริ่มรู้ตัวเองก็คือนะคะชอบในการดูแลผู้ป่วยเด็ก ชอบเนื้อหาวิชาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มอธิษฐานบอกกับพระเจ้าค่ะ แล้วก็รู้ว่าพระเจ้ารู้ว่ารู้ดีกว่านะคะ แล้วก็รู้ว่าอะไรที่เหมาะสม แล้วก็ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ แล้วก็อยากให้การตัดสินใจ ในอนาคตครั้งนี้เนี่ยให้เราได้มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นด้วยค่ะ และในที่สุดนะคะ ก็ตัดสินใจสอบสมัครเรียนต่อนะคะ ในสาขากุมารเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โดยตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มทราบมาว่า เอ่อ การสอบเข้านะคะ ก็ประกอบด้วยขั้นตอนหลายอย่าง แล้วก็มีแบบข้อสอบหลายแบบอะไรเงี้ย แล้วก็เช่นการสอบปากเปล่า การสอบข้อเขียน สอบสัมภาษณ์ การไปวิจัยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เริ่มที่จะเตรียมตัว ในการสอบเข้า อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้น ก็มี ปีนะคะเนี่ยก็จะมีคนสมัครเกินจำนวนที่เขารับอะไรเงี้ย ก็คือจะเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น โดยที่เราก็รู้ว่าคนที่สมัครที่แข่งกันด้วยกันก็คือเพื่อนเพื่อนที่แบบเก่งๆทั้งนั้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบใจวิวๆเนาะ แล้วก็ไม่มั่นใจในในอนาคตเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ทำตอนนั้นก็คืออธิษฐานมอบไว้ฝากไว้กับพระเจ้า แล้วก็เอ่อทำในส่วนของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ตอนนั้นก็ได้เตรียมตัวในการทำข้อสอบต่างๆ ฝึกดูคนไข้ ฝึกไปงานวิจัยค่ะ มากกว่านั้นเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในคริสตจักรเนี่ยได้มีการปกคลุมฝ่ายวิญญาณเนาะ ได้มีคำแนะนำจากพี่เลี้ยง แล้วก็คำอธิษฐานจากคนในไลฟ์กรุ๊ป แล้วก็คำแนะนำจากผู้ใหญ่หลายๆท่านในคริสตจักรค่ะ ที่หนุนใจแล้วก็ให้คำแนะนำมาตลอดค่ะ โดยถึงวันสอบค่ะ ก็ได้ทำอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มันก็ได้ผ่านไปค่ะ ก็มีทั้งมั่นใจบ้างไม่มั่นใจบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากวันนั้นค่ะ ก็เป็นช่วงที่ทำให้นะคะได้เติบโตกับพระเจ้ามากๆเลยค่ะ ก็คือช่วงที่เราผลสอบค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตอนแรกทางภาคบอกว่าจะประกาศผลภายในสองวันก็รู้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพอถึงวันจริงเนี่ยมันก็ยืดยาวไปเป็นสี่วันเลยค่ะ ค่ะ โดยแต่ละวันนะคะรู้สึกว่ามันผ่านไปอย่างช้าช้ามาก โดยแต่ละคืนนะคะ จากคนที่แบบหัวถึงหมอนสามนาทีก็คือหลับสนิทแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เออ นอนไม่หลับเลย แล้วก็นอนไม่หลับจนปวดหัว เพราะว่ามันคิดซ้ำไปซ้ำมาว่า เอ้ย อนาคตเราจะเป็นยังไง ถ้าสอบไม่ติดจะเป็นยังไง ต้องไปอยู่โรงพยาบาลอะไร จับฉลากจะยังไง อะไรเงี้ย เราก็คิดซ้ำไปซ้ำมาว่าข้อสอบข้อนั้นผิดหรือเปล่า หรือว่าอันนี้จะได้กี่คะแนนอะไรเงี้ย ทำให้มันปวดหัว แล้วก็แบบนอนไม่หลับค่ะ จนคิดว่าเป็นอย่างเงี้ย คือไม่ได้แล้ว แล้วก็เราก็รู้ตัวเองว่าอันเนี้ยคือเราแบบไม่ไว้วางใจในพระเจ้า แล้วเราก็แบบกังวล ก็เลยเริ่มมานั่งลงอธิษฐานกับพระเจ้าค่ะ ได้กลับมารีวิว เอ่อ ความคิดความตั้งใจที่มีกับพระเจ้า แล้วก็อยากจะมอบอนาคต แล้วก็ชีวิตไว้ในวัตถุประสงค์ที่พระเจ้ามีในชีวิตของเราค่ะ จนเราก็ได้เห็นค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองความคิดของเราอ่ะเปลี่ยนไปจากความกังวลเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นการที่เราเชื่อแล้วก็ไว้วางใจค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยมีสิ่งที่ดีที่สุดจัดเตรียมให้กับคนของพระองค์ค่ะ โดยที่ตอนนั้นเองเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเราเริ่มพร้อมที่จะรู้ผลค่ะ แบบไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะเราจะรู้ว่าเรามีหัวใจที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกคำตอบที่จะออกมาค่ะ ก็พอถึงวันประกาศผลซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือวันไหน เพราะว่ามันเลยวันบอกมาแล้วค่ะ อยู่ดีก็มีรุ่นพี่เพื่อนๆนะคะ ก็บอกแสดงความยินดีมาอะไรเงี้ย แล้วก็เลยไปเปิดดูผลก็ปรากฏว่าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในเส้นทางที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ก็คือการได้ศึกษาต่อที่สาขากุมารเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ มากกว่านั้นเนี่ยพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานที่เราอยากจะมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้น โดยตอนนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสดูแลใน life group ของกลุ่มยูนินะคะ แล้วก็อภิบาลน้องๆ แล้วก็มีความตั้งใจอยากให้น้องๆได้เติบโตกับพระเจ้า แล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าเหมือนกับที่นาธามีค่ะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้นาธาคิดถึงคำอุปมาของพระเยซูค่ะ ในเรื่องขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวค่ะ ก็คือเมื่อเรามีความจำกัด เนาะ แต่ว่าเมื่อเรามอบไว้ให้กับพระเจ้าแล้วเนี่ย เมื่ออยู่ในวัตถุประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมแล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้นะคะรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตของนะคะเนี่ยมาจากพระเจ้าแล้วก็เป็นของพระเจ้าค่ะ แล้วก็ จะใช้มันอย่างให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดค่ะ โดยวันนี้เนี่ยหากพี่น้องท่านใดนะคะกำลังอธิษฐานหรือว่ารอคอยคำตอบจากพระเจ้าอยู่เนี่ยก็อยากจะให้เรียนรู้ในการเชื่อและไว้วางใจค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมกับพี่น้องมากที่สุดค่ะ บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงใจเราค่ะ แต่ให้เราเชื่อและไว้วางใจว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ข้อพระคัมภีร์ที่อยากฝากไว้นะคะ ก็คือในมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ